สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแฟนคลับปราบขั้นเทพที่หลงทาง วันนี้แฟนคลับมหาเก้านะครับมาแล้วครับมาอีกแล้วกระดานที่1วันนี้สู้กับหมากฮอสขั้นเทพ นี่กระดานไหนครับที่ขั้นเทพหลงทางนะครับ เจอแฟนคลับที่ฝีมือเด็ดๆนะขั้นเทพก็ เอามาอยู่เหมือนกันนะครับหมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์นะครับ กระดานที่1จะเป็นอย่างไร มาลุ้นดูว่า แฟนคลับของมหาเก้านั้น จะสามารถ กำชัยชนะได้หรือไม่ในกระดานที่1นี้นะครับ หรือจะโดนเล่นงานไปก่อน ขยับเข้าไปครับ แทรกเข้าไปเลย นี่เขาเรียกว่า ใจเด็ด ไม่ต้องกลัว ออกตัวอย่างรัดกุมมากนะครับสำหรับแฟนคลับ บางท่านก็คอมเมนต์มาว่าพูดมาก <laughs> อาจจะพูดมากไปทำให้เสียอรรถรสนะครับ พูดมากพากมากไปนะครับ โอ้โหท้าเลยอ้าวเข้ามาจนได้นะฮะเขาเรียกว่า เปิดไว้เพื่อหลอกล่อ ขั้นเทพหลงทางมาเข้ามา ปล่อยให้กินนะครับ กินไปอีกแล้ว ให้ กินฮอตพร้อมทั้งหมากนะเข้าฮอตไปอีกนะครับ คราวนี้ขั้นเทพไม่รู้จะไปยังไงล่ะคราวนี้หลงทางแล้วในกระดานที่1นี้ ออกตัวมานี่ไล่ไว้ก่อนไล่เข้ามุมนี่นะครับ นอกนั้นจะทำอะไรได้นะครับดูสิ ให้กินฟรีไหม ไม่ให้กินนะครับไม่ให้กินก็ อุดไว้เลยครับ โอ้เปิดทางมาให้ได้เข้าฮอตตัวที่2อีกโอ้โห กินฟรีไปเลยครับ เข้ากินฟรีอีกไหม โอ้โหให้กินฟรีนะอย่างนี้ก็จบใช่ครับ ขั้นเทพจบแล้วครับไม่มีที่จะไปอีกแล้วนะครับขั้นเทพ ฆ่ายังได้เลยนะครับ จัดการตัวนี้นะครับ นี่ครับ ขั้นเทพกินไปงั้นนะครับดูอ่ะจบไปแล้วกับด้านที่1นะครับ แฟนคลับขึ้นนำ 1-0 ครับ ไปแล้วครับกระดานที่2กระดานสุดท้าย เนี่ยครับกระดานที่1ก็ชนะไปอย่างสวยงาม กระดานที่2จะเป็นอย่างไรนะครับ กินเพื่อแทรกเข้าไปนะครับ ครับ โอ้สกัดไว้เลยครับ ขวางทางไว้หมด ขั้นเทพ จะมายังไงล่ะครับขั้นเทพ ขั้นเทพก็ มาดูครับกระดานนี้นะครับ ดูเหมือนว่าขั้นเทพจะลำบากอยู่พอสมควร โอ้เปิดให้เข้าฮอตแล้วอย่างนี้มันยิ่ง สบายนะ ง่ายๆสบายๆเลยนะครับ เข้ากิน นี่ครับ กินฟรี ยังไงครับเปิดให้กินฟรีอีกโอ้โห ยังไงแล้วครับ เส้นอีกตัว <laughs> โอ้โหกว่าจะได้กิน ต้องเส้นไปเยอะนะครับเกือบจะหมด หลบไปก่อนนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี้ก็จบสิครับ ขั้นเทพหลงทางไปใหญ่แล้วครับ เรียบร้อยเลยกระดาษที่2กระดานสุดท้ายด้วยนะครับกิน2ไปจบนะครับ จบเกมแฟนคลับชนะไป 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ